สวัสดีจ้า วันนี้ เนื่องจากว่ามันก็ใกล้เทศกาลกินเจเข้าไปทุกทีเนาะแล้วก็เราอะสังเกตว่าเดี๋ยวนี้ช่วงเทศกาลกินเจมันก็จะมี อาหารเจขายน้อยลงทุกทีทุกทีวันนี้ก็เลย จะพาไปแนะนำร้านอาหาร มังสวิรัติร้านอาหารเจ เนาะ อยู่ร้านหนึ่งตรงแถวแถวอ่อนนุช เดี๋ยว เราไปดูกันดีกว่าว่าเขาจะอยู่ตรงไหนแล้วมีอาหารอะไรบ้างนะจ๊ะ
มาแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีอ่อนนุชแล้วก็ที่เราจะพามาวันนี้ก็คือ ที่นี่จ้ะ Century อ่อนนุชโอเคเราเข้าเดี๋ยวพาเข้าไปเนาะ ร้านนี้เนี่ยเขาจะอยู่ใต้ดิน ชั้นใต้ดิน โอเค ลงมาชั้นใต้ดินเข้ามาก็จะเจอ ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนี่ เดินตรงมาเลย ร้านเขาอยู่ตรงนู้นสีเหลืองๆโซวีแกน เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ากับข้าวมีอะไรบ้าง ข้าว1อย่าง2อย่าง50 บาท3อย่าง60 บาท ถ้าเป็นข้าวเปล่าก็15 บาทใส่ของกลับเพิ่ม5 บาทแล้วก็นอกจากข้าวแกงก็จะมี อาหาร เป็น side dish นิดหน่อยจ้ะ
ก็ร้านนี้ชื่อร้านโซวีแกนอยู่ที่ เซนจูรี่อ่อนนุชนะจ๊ะ ลงจากสถานีรถไฟฟ้าอ่อนนุชเข้ามาที่เซนจูรี่ลงมาชั้นใต้ดินเดินตรงมาก็จะเจอร้านเลยเนาะเป็นร้านอาหารขายอาหารเจ อาหารเยอะมากอร่อยมากแล้วก็ กับข้าว2อย่างก็คือ50 บาท3อย่างก็คือ60 บาทอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าราคาไม่แพงเนาะ โอเค
โทษจ้ะ
นะ
ที่นี่เปิด วันอะไรปิดวันอะไรกี่โมงถึงกี่โมงจ๊ะ
เปิดทุกวันครับผมเปิด
เปิดทุกวัน
10:30ถึง 2 ทุ่มครับ
10:30 ถึง 2 ทุ่ม
ครับผม
แล้วประมาณกี่โมงอาหารหมดจ๊ะ
แล้วแต่บางวันนะครับ
โอเคก็คือหมดก็เก็บเนาะ
ครับ
โอเคได้ขอบคุณมากจ้ะ
ครับ
มี ราคาถูกอาหารอร่อย ใช่อาหารเขา น่าจะแบบเกือบ20 ถาดได้เนาะเป็น20 ถาดได้เนาะ ได้แล้ว
ไปนั่นนะพี่ ทอน910
อันนี้3อย่าง60 บาท
แล้วก็เดี๋ยวอีกจานหนึ่งนะครับ
โอเควันนี้กับข้าว3อย่าง60 บาทมีแกงฟักทองมีหมูกรอบเจแล้วก็ ผัดเต้าหู้ กินอะไรฮะ
กิน แกงฟักทองแล้วก็น้ำพริกเห็ดค่ะ
แกงฟักทอง แกงฟักทองอร่อยไหม อันนี้กินอะไร
อร่อย
น้ำพริกเห็ดขอชงน้ำพริกเห็ด
ใช่น้ำพริกเห็ด นี่ค่ะ
อืม อร่อยไหม
น้ำพริกเห็ดอร่อยค่ะ
อืม
อร่อยไหมอ่ะ
อร่อยอร่อยมันรสครบรสต้มกะหล่ำครับ แกงใส่บัวหมูกรอบขาเห็ด
แกงใส่บัวโบราณเนาะ
ใช่แล้วโบราณ
อืมเพิ่งเห็นอ่ะ
อ๋อแล้วอันนี้ ต้มกะหล่ำล้วนๆเลย
ต้มกะหล่ำเหมือนกันใช่แล้ว
อืม
อร่อยนะคะ
มันกลาง
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยค่ะฝน
สั่งเลย
ผักคือนุ่มแบบ
ไม่ได้กินเจใช่ไหม
ละลายอ่ะ
กินไปเถอะ
อื
อร่อยค่ะ
ม อืม ยำแหนม
มาม่าป่นเอายำแหนม
ยำแหนมแล้วก็ยำไก่สับ
ยำไก่แซ่บ ยำไก่แซ่บไม่เคยกินเลยเนาะ
ต้องลองใช่ต้องไม่ลอง
แต่ยำแหนมอร่อยมาก เป็นยังไง
อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ กรอบแซ่บ
เออเรายังไม่เคยชิมอันนี้
อืม
ชิมนะอันนี้คืออะไรนะยำ
ยำไก่แซ่บ
ยำไก่กรอบ
ว้าว
ปี๊ดเหลือเกิน ตื่นไหม
อืม
อร่อยเนาะนี่ค่ะ
อืม
ต้องเป็นอย่างนี้นะคะอย่างนี้นะคะ
แต่ไอ้ข้าวยำแหนมของเขาอะคือแบบจี๊ดจ๊าด
น่ารัก มาก
แล้วยำไก่กรอบอะ
อืม
มาก
จี๊ดมากเหรอ
อืม
ร้านอยู่ที่ไหนนะคะ
ร้านอยู่ที่ไหนคะ
เซนจูรี่อ่อนนุชค่ะ
ชั้น
ชั้น
ชั้นใต้ดิน
ใต้ดิน
ใต้ดินตรงข้ามท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ
อ่า อืม
อืม
อิ่มแล้วกลับออฟฟิศไปทำงาน ก็เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเราจะพาไปที่ไหนเนี่ยก็คอยติดตามชมกันนะจ๊ะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันด้วยว่าคราวหน้าคราวหลังเนี่ยเราจะพาไปที่ไหนก็จะได้ไม่พลาดการติดตามกันนะ โอเค วันนี้ไปก่อนแล้วนะจ๊ะ โอเค บ๊ายบาย